โยโยโยสิบเอ็ดโมงเช้าเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp สามสิบสาม ครับอ้าวมาถึงวันเสาร์นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเตะไวครับเวลา ห้าโมงเย็นเจลีกญี่ปุ่นนะครับ เอฟ ซี โตเกียวอันดับ สิบแปด จะเปิดบ้านเจอกับเซเรโซโอซาก้าอันดับ แปด โตเกียวมี สิบเก้า แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ เก้า นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้เกียวโตมาเละศูนย์ต่อสามครับริซึโกะมัตซูฮาชิกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างมัสโตะโมริชิเกะคุมเกมรับตรงกลางก็โกฮาทาฮิโร่มีเคอิโคอิซุมินะครับแนวรุกก็นำโดยโคตะซุมิดะแล้วก็เกียวโตะฮิคาชิรวมไปถึงเคอินไซโตะนะครับก็จะเน้นตัวญี่ปุ่นล้วนๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี โตเกียว
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่เซเรโซโอซาก้า ยี่สิบเก้า แต้ม จากการชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดในลีก เปิดบ้านชนะทีมสื่อเอสเพามา สี่สอง นะครับ เล่นเอ็มเพลเลอร์ครับกลางสัปดาห์ก็เปิดบ้านชนะทีมรองบอลอย่างวากายาม่ามา ห้าต่อศูนย์ นะครับ แต่ก็พักผู้เล่นตัวจริงยกชุดเหมือนกัน ตัวหลักก็จะกลับมานะครับ เรียวยะนิชิโอเกมรับตรงกลางก็โมโตชิโกะนากาจิมะ โซตะคิตาชินะครับ แล้วก็แน่นอนแนวรุกนำโดย สาม ตัวบราซิลเลยครับ ลูคัสเฟอร์นันเดส เตียโกอันดราเด แล้วก็ราเฟลราเตานะครับ เจอกันนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านเซเรโซครับ ก่อนเกมเขามองเซเรโซโอซาก้าบุกมาเป็นต่อเล็กน้อย เอาง่ายๆ เอฟ ซี โตเกียวเนี่ยฟอร์มหลุดแบบเหลือเชื่อแพ้มา สาม เกมติดเล่นไปเล่นมานี่อยู่ในโซนตกชั้นนะครับ สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้น ส่วนเซเรโซเนี่ยแม่จะว่าไปมาคืนฟอร์มใน สอง นัดหลังสุดยิง เก้า ประตูเกมรุกกลับมาเฉียบคมนะครับหน้าวัดใจเซเรโซโอซาก้าครับพี่เห็นมองว่ามาเยือนก็จริง แต่คุณภาพตัวผู้เล่นดีกว่า ความมั่นใจดีกว่า มีโอกาสจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูเก็บ สาม แต้มนะครับ ให้เชียร์เซเรโซโอซาก้าเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำเย็นวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย